ที่ในห้องริชีกำลังจัดเตียงบอกให้รัศมีลุกไปนั่งที่อื่นก่อนเขานึกถึงความทรงจำตอนที่รัศมีจัดเตียงและบอกให้เขาไปนั่งที่อื่นเช่นกันรัศมีให้ริชีนอนข้างตุ๊กตาของเธอริชีตอบตกลงและขอโทษเธอที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนที่หมอกับตำรวจจับตัวเธอไปรัศมีบอกว่าแต่เขาก็ทำร้ายหมอและพาเธอกลับมาได้ริชีถามว่าเธอต้องทนทุกข์ทรมานมากหรือไม่รัศมีเล่าให้ริชีฟังเกี่ยวกับความน่ากลัวของโรงพยาบาลจิตเวชพยาบาลขังเธอไว้ในห้องที่มืดและเล็กมากเหมือนห้องขังนักโทษในเรือนจำที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงเธอร้องไห้หนักและเห็นช่องหน้าต่างอยู่เหนือศีรษะเธอจึงกระโดดเพื่อจะปีนขึ้นไปแต่แล้วเธอก็ตกลงมาเพราะเธอทิ้งตุ๊กตาเอาไว้ที่พื้นเธอพยายามคิดและร้องตะโกนว่าเธอเห็นผีต่อมาก็มีคนมาหาเธอเธอก็ขังเขาเอาไว้ในห้องริชีบอกว่าคนคนนั้นคืออายุธรัศมีบอกเธอไปที่ห้องทำงานของหมอและเผลอทำน้ำหกใส่สวิตช์ไฟทำให้มันมีประกายไฟออกมาเหมือนพลุจากนั้นไฟในโรงพยาบาลก็ดับหมอมาจับเธอไว้และเตะตุ๊กตาของเธอด้วยรัศมีเห็นริชีดูเศร้าจึงให้เขาสัญญาว่าเขาจะยิ้มและมีความสุขจากนั้นเธอก็นอนหนุนตักริชีและเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังต่อไปริชีก็นึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเขาและเธอและร้องไห้วันต่อมาบาวินเดอร์นอนหลับอยู่ข้างถนนชายคนหนึ่งมาเตะบาวินเดอร์เพื่อปลุกให้เขาลุกขึ้นบาวินเดอร์ทำร้ายและไล่ชายคนนั้นไปก่อนที่จะนอนต่อที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยและสมีมาหาดาดีที่หน้าแท่นเทวรูปถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ดาดีบอกว่ากำลังตกแต่งแท่นเทวรูปเพื่อทำพิธีบูชารัศมีบอกเธอจะทำด้วยดาดีก็ตอบตกลงต่อมารัศมีกำลังจะจุดไม้ขีดไฟเพื่อจุดตะเกียงแต่ดาดีบอกว่าจะทำเองรัศมีบอกเธอจะทำเองเพราะตอนนี้เธอไม่ได้กลัวไฟแล้วจากนั้นรัศมีจุดตะเกียงบอกดาดีว่าบนซุ้มเทวรูปดูว่างเปล่าดาดีบอกว่าพวกเธอจะแขวนพวงมาลัยดอกไม้ประดับไว้บนนั้นรัศมีบอกจะทำเองดาดีบอกเธอทำคนเดียวไม่ได้พวกเธอจะต้องช่วยกันทำคาริชมาอยู่ในห้องคิดอย่างมีความสุขว่าเมื่อวานอายุธพูดคุยกับเธอด้วยความเคารพหลังจากที่ผ่านมานานโซเนียเข้ามาหาถามว่าทำไม ถึงไม่ทำอะไรเลยตอนที่ทุกคนพาลัศมีกลับมาคาริชมาบอกว่าเธอพยายามแล้วแม้แต่นีลามก็พยายามแล้วเช่นกันแต่วิเรนดาดื้อรั้นโซเนียบอกลัศมีไม่เคยไปจากที่นี่สำเร็จคาริชมาบอกว่าลัศมีเป็นเหมือนปรสิตที่จะไม่ไปจากที่นี่อย่างง่ายๆโซเนียถามว่าลัศมีจะทำลายบ้านจนราบคาบหรืออย่างไรคาริชมาบอกว่าลัศมีจะไม่มีวันได้ทำแบบนั้นต่อมาทุกคนมารวมตัวกันที่หน้าแท่นเทวรูปเพื่อทำพิธีบูชาฤชีกับลัศมีทำอารตีด้วยกันดาดีบอกทุกคนว่าวันนี้เป็นวันแรกของปีใหม่และลัศมีกลับมาแล้วฤชีกับลัศมีขอพรจากดีกับวิเรนดาลัศมีกลัวนีลามและไม่ขอพรจากเธอฤชีบอกลัศมีว่าถ้าพวกเขาขอพรจากนีลามพวกเขาก็จะเจริญรุ่งเรืองลัศมียอมสัมผัสเท้าทำความเคารพนีลามดาดีบอกให้โซเนียขอพรจากฤชีกับลัศมีด้วยโซเนียก็ทำความเคารพฤชีฤชีบอกโซเนียว่าพระเป็นเจ้าจะมอบปัญญาให้เธอโซเนียบอกเธอมีปัญญามากมายจนสามารถมอบให้กับเขาได้ฤชีบอกให้เธอใช้มันให้มากเมื่อจำเป็น โซเนียมาหาอายุธและกอดเขา ดาดีบอกให้โซเนียขอพรจากลัศมี โซเนียบอกว่าเธอไม่นับว่าลัศมีเป็นพี่สะใภ้ของเธอ ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องขอพรจากลัศมี จากนั้นริชีกับลัศมีขอพรจากคาริชมา คาริชมาอวยพรให้พวกเขามีความสุข โซเนียประชดว่าคาริชมาควรจะอวยพรให้ริชีมากกว่านี้ เพราะเขากลายเป็นทาสของลัศมีแล้ว พวกเขามีคนรับใช้มากมาย แต่ริชีกลับต้องการซักเสื้อผ้าให้ลัศมี ฝ่ายริชีไม่พอใจถามโซเนียว่ามันเป็นความเข้าใจของเธออย่างนั้นหรือ ลัศมีเป็นคู่ชีวิตของเขา เขาไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เธอเข้าใจว่าเขานั้นมีความสุขมากแค่ไหน โซเนียถามว่าเขามีความสุขกับคนบ้าอย่างนั้นหรือ เขาอธิษฐานขอให้ลัศมีเป็นภรรยาเขาไปทุกชาติ ถามโซเนียว่าเธอเข้าใจหรือไม่ วเรนดาบอกโซเนียว่าริชีเป็นพี่ชายเธอและริชีอดทนต่อเธอได้ แต่ตัวเขาจะไม่ทน โซเนียก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจ นีลามถามวเรนดาว่าเขาจะตำหนิโซเนียทำไม วเรนดาถามนีลามว่าเธอไม่เห็นหรือว่าโซเนียพูดกับริชีอย่างไร นีลามบอกว่าโซเนียแค่เป็นห่วงริชีและมันผิดตรงไหน ดาดีบอกให้ทั้งสองอย่าได้ทะเลาะกันคาริชมาถามดาดีว่าทำไมแม่ถึงปล่อยให้รัศมีอยู่ที่บ้านหลังนี้ดาดีบอกเพราะรัศมีเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้คาริชมาบอกว่ารัศมีมีอาการป่วยทางจิตและไม่สามารถเป็นภรรยาของใครได้ริชีบอกคาริชมาว่ารัศมีเป็นภรรยาของเขาวิเรนดาบอกคาริชมาว่ารัศมีเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้รัศมีก็บอกกับริชีว่าเธอจะไปจากที่นี่ริชีหยุดเธอบอกว่านีลามกับคาริชมาตำหนิเธอแต่ทั้งสองนั้นก็รักเธอมากขึ้นด้วยมูเกลสเข้ามาในบ้านร้องเรียกริชีและรีบไปปิดประตูบ้านอายุธกับวิเรนดาถามมูเกลสว่าเกิดอะไรขึ้นมูเกลสบอกตำรวจกับหมอจากโรงพยาบาลจิตเวชมาที่นี่ทุกคนได้ยินก็ตกใจ